แล้วสอนระดับชั้น
ถ้าไม่เจอกันไม่รู้เลยนะ
สอนเคมี
อ่า
เคมี
อืม
ถามไม่ใช่ถามอยู่ มัธยมประถม
เอากพสนี่ไหม
ปปสเนี่ย
ปวสเราเนี่ยเนาะ
ใช่
อาจารย์อยู่นี่แล้ว
เป็นอาจารย์แล้ว
อันอยู่โรงเรียนเก่านั่นล่ะ
ก็ยังว่าอยู่ สอนเคมี
เออ
บรรจุที่นี่เลยใช่ไหม
บอบรรจุอยู่หม่องอื่นผู้ใหญ่มา
ย้ายมาจากนู่น
คุณยาย
ติมน้ำสกุลเพื่อนน้ำสกุลนะ
ไปอยู่ พุทธถนอมพุทธค่ะ
ฮะ
เออถนอมพุทธเออ
ถนอมพุทธถนอมพุทธ
เขียนให้ถูกนะ
เฮ้ย เอาถามนิดนึงค่ะทำไม ไปเจอกันยังไง
อ๋อสัมภาษณ์
เออ
สัมภาษณ์เออสัมภาษณ์เออ
สักหน่อยนะสักหน่อยนะ
เอาเล่าให้ฟังหน่อย
นิดนึง
เอาเพื่อน
ยังไงครับยังไงเจอ
พูดยังไงเพื่อน
วันพุธน่ะวันพุธ
วันพุธ
วันพุธ
พุธพออุกพุธ
แหม ลืม
เออสัมภาษณ์เอาโอเคเยี่ยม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 
นะไม่หรอกคือ
หาเขียนก่อน
เผื่อเราได้ทำแบบนั้นบ้าง
เออไหมแจ้งเกิดมั่งโอเคเอาแนะนำเขาหน่อย
เพื่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวรู้ไหมแบบว่าหนุ่มลงไอ้หนุ่มบริษัทมิตรผลเยอะวิศวะก็เยอะ
อ๋อ ท่านแน่
นิติกรก็เยอะ
นาน
เอาเบอร์โทรเราไปด้วย
ได้วันนั้นนะต้องไปเดินข้างๆนะข้างๆเจ้าบ่าวนะเพื่อนตึมอะไรเงี้ย
จดไว้จดไว้เลย อ๋อวันนั้นอ่ะเออเสร็จ
เห็นไหม
เรื่องวันนั้นไม่สวยไม่ได้สิถ้างั้นมันจะสวยไหม
ใช้ได้ใช้ได้ ต้องหาชุดดีๆที่สวย
เดี๋ยวฟันเหล็ก
จะไปตัดชุดใหม่ได้สัน
เออเตรียมไปเลยมีเวลา2 อาทิตย์
สวยยังไงมันก็ได้แค่นี้แหละที่เหล่เหมือนเดิม
โอ้เดี๋ยวชุดเอาชุดได้แล้ว
เขียนไง
อ่า ครอบครัวเดี๋ยวจะเปลี่ยนนามสกุลให้
จริงๆอยากมานานแล้วล่ะแต่ทางโน้นก็เป็นงานเลี้ยงเหมือนกันไง
ไม่เป็นไรเอาติดงานเนาะเออ
อืม
คมหนัง เขาจะลาเขาเลยต้องพาครอบครัวกลับบ้านนิคมน่ะ
อ๋อฮะ
เขาบอกว่าถ้ายังไงฝากซองไปได้จะได้ไปพร้อมกัน
เดี๋ยวเขียนนิคมด้วยให้ใช่ใช่
จะมีเพื่อนอีกคนหนึ่งที่สำนักงาน
เป็นผู้ชาย
เจ้าของเที่ยวเอาวะ
จาก กลับบ้าน
อื
เดี๋ยวมีนิคมอีกคนนึง
ม
นิคม
นั่นอะไรนะ
ศรีลพัฒน์
ซอยศิลพัฒน์
นิคม
ให้เกียรติให้ไหมให้เกียรติ
เขียนเดี๋ยวจะ
ไม่รู้ถูกไหมล่ะ
ได้เขียนถูกต้อง
บอกมาบอกกันหน่อยถามภาษา
กลัวพลาดกลัวพลาด
รู้
นั่นแหละว่ากลัวพลาดสะกดไม่ถูกไง
เห็นไหมแต่
แกบอกอยู่ว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวยังไงก็มาไปอยู่เอาฝาก
อ่า
ดีเลย
ซองมาได้
ดี
จ่าหน้าซองเลย
เอ็นนี่ก็ไม่เจอตั้งนานนะ
เออตั้งเดี๋ยว6 เดือนยังไม่ได้แต่ครั้งก่อนน่ะอย่างว่าแหละ
6 เดือนเดือนนี้เสร็จแล้วก็ไปเจอกันอีกทีแจกซองใช่ไหม
นานแล้วนะ
โอ้โห
ไม่น่าคมเนาะ
เออ
ถ้าคมกันนี้
ไวจริงๆไหม
เพราะงวดที่แล้วเราก็เจอกัน
คมไม่ได้คมไม่ได้
มีความก้าวหน้าไหม
แบบนี้เราก็แจกซองอะไรเงี้ย
ก็นะ อันนี้ก็แก่ลงแก่ลงอายเขา
โอ้ยไม่
สวยขึ้นเพื่อนสวยขึ้น
มีอายุมาก
มันอาจจะอยู่ใน
ทำฟันแล้วสวยขึ้น
เออใช่สวยขึ้น
มันอยู่ในสังคมการทำงานเนาะมันก็เลยต้องเปลี่ยนแปลง
อ่า
เป็นวงการเมือง
ไม่เป็นไร
แวดวงการเมืองด้วยใช่ไหม
เพื่อน
เออ
โสด
เราก็เปลี่ยนแปลงนะ
กพต
การเมืองแต่ไม่มีสีนะ
เปลี่ยนแปลงเริ่มลงเป็นเกษตรกรไปเรื่อยๆแล้ว
การเมืองไม่มีสี
เพื่อนจะไหมโสด
เออเป็นฝ่ายตรวจสอบเป็นกรรมการ
วิศวกร
พอดัดฟันแล้วสวยขึ้นนะ
เออใช่เด่นมันดูเด่น
มัน ผอมลงไหม
จองสัก5 คนเด้อ
อืมใช่
มันจำผมไม่ได้แล้วจะไป
เดี๋ยว
ที่นี่เขารับใหม่ๆเยอะมีแต่
เจอที่อื่นเราจำเธอไม่ได้นะเนี่ย
อะไรนะคะ
มีแต่
ฟันเหล็กเลยนะ
คัดหน้าตาไว้ก่อน
เออเอาคัดหน้าตาไว้ก่อน
เออ
สังเกตว่าคนมิตรผลนี่จะหน้าตาดีทุกคน
เอาไม่ผลที่ไหนคะ
เบอร์โทร
ที่กาฬสินธุ์
เอาเบอร์โทรไว้ก่อน
กาฬสินธุ์ใช่ไหมคะ
เอาเบอร์โทรเอาเบอร์โทรจริงไว้
มีเพื่อนใช่ไหม
เอาแจกเบอร์โทรเลยเซ็ต
ที่กาฬสินธุ์จะหน้าตาดีทุกคน
นี
โน่นอยากจะพูดใส่ตัวเอง
่
อ่า
ก็พูดง่าย
เออ
เอาตัวหลายเด็กกันอยู่ไหม
ฮะ
หน้าตาดีทุกคนนะ
บอก
เออ
จ้าแต่
อยู่แล้ว
ก็ดีอยู่นะ
เทศบาลเมืองกาฬสินธุ์นี่เนาะ
หอประชุมธรรมภิบาล ก็ว่างั้น มีอยู่ ก็ใกล้ๆดี
ใกล้แล้วนะใกล้อย่างนั้น
วันที่
กุมภาไหม
2 อาทิตย์ ก็ดีวันศุกร์
วันที่ 19มันถูกเลย
วันที่ 19 เดี๋ยวเตือนอีกทีนึงคุณน่ะไม่ต้องห่วง
ฮะ
เดี๋ยวโทรไปเตือนคุณหรอกเดี๋ยวกลัวคุณลืม
ครับผม เราจะลืมเราเตือนแล้วก็ลืมจริงๆนะ
ไม่ธุรกิจเขาเยอะ
ไม่หรอกต้นไม้มันเยอะ
โอ้ยเป็นอาจารย์แล้วเนาะแต่งตัวดูภูมิฐานนะเนี่ยเป็นอาจารย์แล้วแต่งตัวต้องภูมิฐาน
ดูมีราศีไหม
แล้วแต่งงานยังแต่ง
เพิ่งลงจาก ยัง
ยังใช่ไหม
คือกันนั่นแหละ
อุ้ยดีใจมีเพื่อน
เดี๋ยวไปหางานเนี้ย หาว่าที่เจ้าบ่าวง่ายๆนี่แหละ
นึกว่ามันสิว่าอย่างไรดีใจมีเพื่อนวะ
หนุ่มๆเยอะวะเนี่ย
ดีใจมีเพื่อนไงยังไม่แต่ง
ดีใจที่มีเพื่อนนะ
ไม่
มีเพื่อนกี่คนเนี่ย1 2 3 4นั่ง
ช่วยพิมพ์การ์ดให้ได้
อู้นี่ อันนี้ฝั่งนี้โสดหมดนี่
พิมพ์ให้
ทั้ง
ถ้ารู้จักไงถ้ารู้จักเอาเขียนมาเพราะว่าเวลามันยังเหลือ
น้องน้องโรงเรียนเราก็เยอะอยู่เดี๋ยวเราจะพามาแนะนำ
โอ้ นั่นนี่
เนี่ย
นั่นนี
เดี๋ยว
่
อาสาบอกว่ามาเอา
ว่าง
เลย
ให้กัน
ๆเดี๋ยวเราจะต้องไปเที่ยวในโรงเรียน
นี่แหละ
นี่มันแนะนำเขาแล้วนี่แนะนำแล้วนี่
เขาบอกว่าโอ้น้องก็เล่น
ไหนว่า 15มา น้องๆมันอยู่ไหมเนี่ยเข้ารออยู่ดิ
ตอนแรก เราจะพิมพ์มาแล้วแหละไออาสาบอกไม่เป็นไรหรอกเอามาเขียนให้เพื่อนนี่แหละบอก
อยู่ใหม่เดี๋ยวนัดกิน นัดกินซะก่อน
ไม่ถ้าเพื่อนแบบถ้าเป็นญาติผู้ใหญ่อะไรอย่างนี้นะมันจะดูดีกว่า
เอ อเราแจกหมดตอนนั้น
ในรถมีเนี่ยในรถมีนะเอาเลย
คือเขาก็เขียนมาเดี๋ยวจัดการ
เอาแบ่งให้เข้าไป
อันนั้นเรียบร้อยแล้วล่ะแต่ว่าเพื่อนเราเนี่ยแหละ
จะได้อยู่
ยังซาวหากันไม่เจอ
เอาเท่าที่เข้ามาได้เนาะบางคนก็อยู่ไกล
ต้องไปที่ไอออนน่ะร้านอาหารไอออนน่ะ
โทรหากันได้ไหม
ออนเขาจะมีรายชื่อไง
มีแอบขายด้วยพี่
แฟนฉันน่ะ
อันเก่ายังอยู่เลยนะ
ร้านเป็นฉันไงที่ว่าเลี้ยงรุ่น
ผมไปเปิดดูในเว็บยังมีนะ
ร้านอาหารแฟนฉัน
เดี๋ยววันถ่ายไปถ่ายเก็บไว้อยู่มี
ของ
คนอยากดูเยอะ
ร้านอาหารแฟนฉันน่ะแม่ของไอ้พระราดอนกับ
เอาฝากแล้วไปได้
ก็
เจอคุณนำ
ที่ว่าเลี้ยงรุ่น
ได้เยอะไหมเนี่ยพี่
เออ
ไอ
รู้จักไหมตัวเองได้เค้ยไปไหม
4 เมกได้
ไม่เราไม่เคยไปเพราะเราเพิ่งมาเราก็เลยไม่เคยไปปีก่อนนี้ไอ้หนุ่มบอกเราพาไปเขาไปกันแล้ว
นี่ได้เลย3 ชั่วโมง ไปถ่ายเดี๋ยวงานแต่งก็ถ่ายเก็บไว้นี่
มีอยู่พี่มีอยู่ในรถยนต์
มีใช่ไหมก็อย่างเงี้ย
ก็เอาตัวนั้นน่ะให้พี่เขาถ่ายก็ได้ถ้าพี่เขาจะถ่ายเล่นในงาน
เดี๋ยวเตรียมไว้ก็ได้เดี๋ยวจะถ่าย
ในงานทำของเรา
เดี๋ยวจะเก็บบรรยากาศไว้ให้
บรรยากาศ
บรรยากาศงานสำคัญ
บรรยากาศจะได้แบบเอาขึ้นเว็บของรุ่นน้อย
เพื่อนเขาที่เขาไม่ได้มาเขาอยากดูไงที่กรุงเทพอ่ะเพื่อนเขา
คนไหนไม่ได้มาอย่างเงี้ยเนาะ
วันศุกร์ก็อาจจะมายากพวกอยู่ไกล
พวกเราต้องไปกันตั้งแต่กี่โมงจะได้
เอาการ์ดมาให้เขาดูจะเห็นประสบการณ์
เอ้าเจ้าของเราไม่ได้คำตอบเลยว่าพบกันยังไง
เดี๋ยวได้ให้เขาเข้ามาก่อนเดี๋ยวสัมภาษณ์ต่อไปสัมภาษณ์
อุ้ยเขาจะเอาไว้เฉลยวันงาน
อ๋อ เออต้อง
เวลาอันนี้ก็สัมภาษณ์รอบแรกก็ได้
ใช่ไหม
ไม่เราคือไม่เราจะไม่พิธีการเยอะเราจะแบบให้ผู้ใหญ่นิดนึงแล้วก็ที่เหลือเราก็จะเป็นเด็กๆเป็นเพื่อนๆ
แม่นต้องจังสันละ
เนี่ย
สนุกสนาน
คือ
ดี
ร้องรำทำเพลง
เพื่อนเขาถามว่ารู้จักกันยังไง
ไม่ใช่คนนี้เขาถาม
ที่ไหนอะไร
เขาเริ่มเขาอยากรู้
เขาจะได้เผื่อมีสไตล์นั้นจะได้รู้ที่เก็บประสบการณ์
เผื่อมัน จะว่ารู้ปัญหาคู่ยังไงหาเนื้อคู่ยังไง
เจอกันได้ยังไงอะไร
มีประสบการณ์ต้องแนะนำไว้
ไม่เห็นไอติมถามยังนั่นอยู่
ไม่นานละแต่ไม่ต้องถาม
เราก็น่าสนใจเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่สนนะ
ไม่เราไปงานส่วนใหญ่เขาก็จะถามกันประมาณนี้ไหมอย่างเพื่อนเราก็คุยกันได้ไงเจอกันยังไงอย่างเงี้ยอะไร
ใช่ใช่ เจอกันยังไง คบกันยัง ไงนี่
ชอบถาม
อ่า
อยากให้ทำมั่ง
เผื่อเราจะได้ไปน้ำมั่ง
ถ้าซ้อมไหมต้องซ้อมต้องถามไหม
ไม่จริงๆถ้าไม่เกี่ยงก็คือคบกันไปแบบที่แบบอาจจะน้องเขาอาจจะน้องเราไม่4-5 ปีอะไรเงี้ยบางทีอาจจะ
อืมไหมต้นน้องนะ
เป็นน้องนะ
มันไม่เกี่ยวหรอกขอให้คุยกัน
เป็นน้องกี่ปี
เออก็ใช่ไง
ได้
เป็นน้องกี่ปีเนี่ย เอ้ย
หืมหืมอะไรอะไรโอ้โห โอ้สุดยอด
โอ้ สุดยอดฮะ
30 30เพิ่งจบนิติศาสตร์บัณฑิตมายังไม่รับปริญญา ทำแต่กิจกรรม
อ๋อ
ไม่ใช่จะไป
เป็นลาม
รับพร้อมกันนี่เหรอ
เออก็คงจะได้รับพร้อมกันเนี่ยแหละ
เออ
เออดีดีดี
พอดีช่วงนี้พระเทพท่านไม่ว่างไง
รับปีนี้ใช่ไหมถ้าจะรับไอ้ธันวา
ที่จริงมันจะต้องรับประมาณมีนาเมษาอะไรเงี้ย
พอมีนา ที่ถึงเนี้ย
นี่ไงแล้ววันที่8น้องจะรับ
เออ
เช้าเรารับบ่าย8วันจันทร์
แปดไหนปีมีนา
8 มีนา
โอ้
ของมันเป็นของลาว
ของเราไง
อ๋อ
รับ
เพราะว่าได้อะไรกำหนดการอะไรมาแล้วแต่ว่าทีนี้เขาเลื่อนไงเพราะว่าท่าน
เออเออเขาท่าเขาท่า
ปกติมกรา
อ๋อ
ท่านติด
เช็คคิวไป
คิวว่าท่านคิวเยอะ
ต้องรายงานตัวก่อนเราตี 4 ทุ่ม
อืม
ของน้อง
ก็ยังบอกอยู่ว่าจะภาคบ่ายภาคเช้า
บ่ายที่บ่าย
เออ
ส่วนเองนิติศาสตร์เป็นเช้า
อ๋อ
ตอนนี้เขาลงเว็บแล้วนะลองเปิดดูรายชื่อได้นั่งแถวไหนอะไร
นั่นแหละเขาให้เขาเอากะให้บอกให้เราเอาบัตรมาแล้วเขาจะได้ดู นี่เขาก็ลงสอบเอ
อืม
เนอยู่
อืม
สอบไปสองวิชาแล้ว คดีแพ่งกับคดีอาญา
เจ้าของก็ไปเรียนกฎหมายเหมือนกันบอก
ไม่เขาไม่ได้เรียน เขาเรียนแต่พูดถึงว่าเขาลงเรียน เขาจะต่อเนไง คืออนาคตจะเป็น นายผู้พิพากษา
อนาคตแน่ๆใช่ไหมคนเรา
อัยการอะไรเงี้ย
อนาคตไกล
บอกเขาบอกว่าขอเวลาสัก5 ปีก็
เออได้อยู่ได้อยู่
อยากจะลองดูว่าจะทำไหมแต่นี้สอบไปสองวิชาละ คดีอาญาคดีแพ่ง
โอ้
ต้องสอบถึงจะได้
ก็ดี
ก็เหมือนทนายเขียวที่เราไปสอบใช่ไหม
อืม
สอบจบเนแล้วก็รอแต่สอบขึ้นทำเนียบ
บางคนปีเดียวเขาก็จบ
ใช่อันนี้ก็คงจะ
เออเออ
ขยันสักหน่อย
ทำงานทางนี้หาเงินพร้อมทาง
แล้วทำงานที่ไหน
มิตรผลกาฬสินธุ์
เออ
หนุ่มๆเยอะ